เปิดภาพในอดีตบุ๋มปนัดดาเห็นแล้วอึ้งสมตำแหน่งนางสาวไทย สี่สิบสาม เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายทั้งการแสดงและพิธีกร นอกจากนี้เบื้องหลังวงการบันเทิงเธอมีตำแหน่งเป็นประธานมูลนิธิองค์กรทำดี ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนเองอยู่เรื่อยๆ จากที่ทราบกันว่าสาวบุ๋มเป็นนางสาวไทยประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แน่นอนว่าเธอนั้นต้องสวยอย่างมาก และไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเธอก็ยังสวยเป๊ะ ถึงจะลูกสองคนแล้วและอายุ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็ตามล่าสุดเธอโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอดบุ๋มปนัดดาเผยภาพในอดีต พร้อมแคปชั่นระบุว่า จากซ้ายไปขวา นางสาวไทย สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แฟนคลับที่เห็นต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นไอจีเลยทีเดียว